เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลก ไอ ซี ที กับซาร่าพลอยสุวรรณในเปิดโลกสื่อสาร
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดโลกสื่อสารวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลับเข้ามาสู่ช่วงกลางสัปดาห์นะคะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายของช่วงเวลาการทำงานอย่างเต็มรูปแบบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยเพราะว่าดูจากปฏิทินแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์ที่เรียกว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ว่าได้และที่สำคัญนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราก้าวเข้าสู่บรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลอง ซึ่งปีนี้อาจจะฉลองได้ไม่เต็มที่ ก็ต้องเข้าใจนะคะ จากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ที่จนถึงณวันนี้เวลานี้คุณผู้ฟังยังมียอดผู้ติดเชื้อในประเทศเพิ่มขึ้นอย่าง ตัวเลขก็ยังไม่นิ่งนะคะ ก็ล่าสุดเท่าที่ติดตามข่าวก่อนจะเข้ารายการเนี่ยก็มีรายงานที่กรุงเทพนะคะ มีติดโควิดอยู่ ยี่สิบ ราย จากยอดรวมตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม แล้วก็ยังมีตัวเลขที่อาจจะต้องติดตามดูเรื่อยๆนะคะ เรื่องของตัวเลขไม่เท่าไหร่คุณผู้ฟังแต่ว่าเรื่องของการ แพร่กระจายการแพร่ระบาดไปเนี่ย เพราะว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ แม้ว่าเราจะตั้งการ์ดสูงจนไม่รู้จะสูงยังไงแล้ว แต่โอกาสที่มันจะ มีเหตุให้ ต้องเกิดความเสี่ยงมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่คุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็เลือกที่จะล็อกดาวน์ตัวเองก่อนนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามนะว่าจะมี อะไรที่จะมีการประกาศหรือเปล่านะคะ จากทางฝั่งของรัฐบาลมาตรการต่างๆจะมีล็อกดาวน์เพิ่มเติมไหมที่ไหนล็อกดาวน์บ้าง ที่ไหนยังไม่ล็อกดาวน์นะคะ ก็คงต้องติดตามเรื่องของโควิด สิบเก้า กันอย่างใกล้ชิดกันสักนิดหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะดูทุลักทุเลไปบ้างนะในช่วงปลายปีซึ่งปกติแล้วเนี่ย ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จริงๆวันนี้ถ้าไปตามสถานที่ต่างๆจะได้ยินบรรยากาศของช่วงคริสต์มาสนะคะ พรุ่งนี้วันคริสต์มาสอีฟ เป็นเทศกาลการเฉลิมฉลอง เป็นจุดเริ่มต้นของ เทศกาลแห่งความสุข แต่ว่าปีนี้อาจจะสุขได้ไม่สุดนะคุณผู้ฟัง เพราะว่ามันมีอะไรที่เราจะต้องมาเฝ้าระวังกันมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะทำให้ปีนี้บรรยากาศการเคาน์ดาวน์ก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ เงียบเหงากว่าทุกปีเพราะว่าดูจากข่าวแล้วหลายๆที่ก็ทยอยงดนะคะประกาศยกเลิก แคนเซิล การจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บางที่ที่อาจจะมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีมีการปรับนะคะให้เป็นในรูปแบบการเฉลิมฉลองแบบ New Normal ก็จะเป็นในรูปแบบของออนไลน์เป็น Virtual ไปก็จะเป็นอะไรที่เราคุ้นชินกันแล้วก็บรรยากาศของการ work from home กลับมาทำงานที่บ้านนะคะหลายๆคนก็เริ่มที่จะกลับมาเป็นการทำงานแบบ work from home learn from home นะคะจากสถานการณ์ที่โรงเรียนหลายๆแห่งก็มีการ ประกาศหยุดในกรณีพิเศษไปนะคะช่วงนี้ก็ต้องติดตามทั้งความคืบหน้าสถานการณ์แบบ เรียลไทม์ชั่วโมงต่อชั่วโมงนาทีต่อนาทีเลยก็ว่าได้ซึ่งการติดตามเนี่ยแน่นอนว่าแพลตฟอร์มออนไลน์โซเชียลมีเดียจะค่อนข้างได้รับข่าวเร็วแต่ข่าวนั้นก็ต้องเช็คดีๆก่อนที่จะเชื่อเหมือนกันเพราะว่า ตลอดทั้งวันก็มีข่าว feed เกี่ยวกับเรื่องของโควิดมาตลอดทั้งวันนั่นแหละคุณผู้ฟังเรียกว่ามาทุกวินาทีเลยก็ว่าได้แต่ว่ามันก็มีข่าวที่เป็นข่าวปลอมเป็นข่าวแชร์ออกมานะคะเรื่องของการหลอกลวงออนไลน์ซื้อของออนไลน์โดยเฉพาะหน้ากากอนามัยเนี่ยอันนี้เห็นกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โดนหลอกกันไปแล้วนะก็ต้องใช้วิจารณญาณใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะจะซื้อของจะทำอะไร ก็เป็นห่วงทั้งด้านสุขภาพนะคะสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพเงินด้วยเช่นเดียวกันไม่อยากให้เป็นเหยื่อในการถูกหลอกนะคะทุกวันนี้มันมีเรื่องหลอกลวงมันมีเรื่องให้เราจะต้องมาเฝ้าระแวดระวังกันเยอะอยู่แล้วอย่างในช่วงของการใช้งานพวก internet banking นะคะพวกบริการที่เป็นออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆก็มีข่าวมาเรื่อยๆแต่ก็นั่นแหละคุณผู้ฟัง ถ้าเรามีข้อมูลนะคะเราก็สามารถจะจัดการกับชีวิตของตัวเองได้ง่ายมากขึ้นรู้จักรู้เท่าทันเทคโนโลยีก็จะอยู่ได้บนโลกดิจิตอลอย่างปลอดภัยแน่นอนนะคะ ในเรื่องของการเฉลิมฉลองก็อาจจะต้องฉลองบ้านใครบ้านมันนะคุณผู้ฟังการรวมตัวกันในจำนวนคนเยอะๆอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีนักในช่วงนี้นะคะแต่ก็นั่นแหละคุณผู้ฟัง มีหลายๆช่องทางที่เราสามารถจะ อัปเดตข่าวสารได้นะคะเห็นวันนี้มี เรื่องของการที่กระทรวง ดี อี เอส ร่วมมือกับกสทช.และห้าค่ายมือถือที่เขาบอกว่าเขาจะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส อัปเดตข่าวสารเรื่องโควิด สิบเก้า ให้กับ ต่างชาติในประเทศไทยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะส่งข้อมูลให้กับแรงงานต่างชาตินะไม่ว่าจะเป็น แรงงานที่พำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทยที่มาใช้แรงงานในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละนะคะก็จะมีการ ส่ง เอส เอ็ม เอส เป็นภาษา นั้นๆของเขาไปนะก็ทำให้ มีมาตรการที่น่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้นนะคะใดๆก็ตาม เราก็ยังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะก่อนที่จะไปร้องขอกับทางหน่วยงานนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์ด้วยเช่นเดียวกัน ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของปี นอกจากประเด็นของโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยคุณผู้ฟังต้องยอมรับเลยว่าวันนี้หน้าสื่อนะคะทั้งในประเทศและต่างประเทศแทบจะไม่มีความคืบหน้าเลยซึ่งหนึ่งเลยมันเป็นปกติของ ช่วงปลายปีอยู่แล้วอันนั้นหนึ่งนะคะแต่ว่าสองมันเป็นเรื่องของ โควิดเนี่ยแหละเลยทำให้หลายๆข่าวอาจจะต้องหลีกทางให้กับการรายงานข่าวของการแพร่ระบาดนะคะเพราะว่าทั่วโลกก็ยังสาหัสอยู่เหมือนกันส่วนประเด็นที่ ยังพอมีให้พูดคุยกันอยู่บ้างนะเกี่ยวกับวิวัฒนาการของเทคโนโลยีนะคะการเดินหน้าเรื่องของ นวัตกรรมต่างๆยังพอมีอยู่ค่ะนอกจากสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะคะการเคาน์ดาวน์แบบ Virtual ที่ตอนนี้เท่าที่ทราบก็จะมีงานเคาน์ดาวน์ของ เอ ไอ เอส ที่จะจัดในรูปแบบออนไลน์ถ่ายทอดสดผ่านทางแพลตฟอร์ม เอ ไอ เอส Play แล้วก็ทีวีรู้สึกว่าจะถ่ายทอดสดผ่านช่องสามนะคะรูปแบบเป็นยังไงเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นกันในคืนวันที่สามสิบเอ็ดนั่นแหละก็เป็น บรรยากาศใหม่แล้วกันนะคุณผู้ฟังอ่ะส่วนเรื่องที่เราจะมาคุยกันนะคะเริ่มต้นศักราชใหม่มันก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลง เทรนด์ของการ disruption หรือว่าเทรนด์ของการปรับตัวแน่นอนว่ามันจะมาอีกระลอกหนึ่ง เรื่องของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามเทคโนโลยีเขาเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีหกสามแล้วก็จะพาให้เราได้ไปเจอในปีหกสี่อย่างเช่น ปีหน้าในเมืองไทยของเราก็จะเป็นปีที่จะเริ่มมีการบังคับใช้นะคะพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลต้นปีก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของรัฐวิสาหกิจด้านอุตสาหกรรมโทรคมนาคมของไทยการควบรวมกิจการเราก็คงจะไม่ไปลงลึกในรายละเอียดมากนะคะก็เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นส่วน Twitter ที่ก่อนหน้านั้นมีการประกาศนโยบายการยืนยันตัวตนบน Twitter สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะก็คงต้องมาติดตามกันดูว่าจะมีการปรับมีการเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะก็ น่าจะต้องมาดูสำหรับใครที่มีแอคหลุม เขาเรียกว่าเป็นแอคหลุมนะคะ ก็เป็นเหมือนบอทที่เอาไว้ feed เอาไว้ flood ข้อมูล เอาไว้ flood ทวิตต่างๆเนี่ย อันนี้อาจจะต้องมีการ Big Cleaning กันบ้าง เพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะรกเหมือนกันนะคะ รวมถึงการยิงโฆษณาอะไรที่มันเป็นโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องของการพนันนะคะ เรื่องที่มันไม่เหมาะสมพวกนี้ก็อาจจะต้องมีการยืนยันตัวตนว่าเป็น Account ของมนุษย์จริงๆ คนจริงๆใช้งานอยู่นะ ก็ อาจจะต้องมีการเตรียม เตรียมที่จะปรับนะสำหรับใครที่มีแอคหลุมหลายๆแอคนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการทำเครื่องหมายยืนยันตัวตนนะคะ ก็จะมีการพิจารณาอาจจะมีการลบ การทำเครื่องหมายยืนยันตัวตนในบาง account อันนี้แล้วแต่นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของอาการรายงานข่าวอะไรพวกนี้อาจจะมีเหมือนเป็นฟิลเตอร์ที่กรองให้ ลดเรื่องของ Fake News กันมากขึ้นด้วยนะ เพราะว่าปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เรื่องของ Fake News นะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันนะคะว่าปีหน้าจะมีความเปลี่ยนแปลงด้านอะไรบ้างเกี่ยวกับ Twitter รวมถึงบัญชีที่ไม่มีการ Active ไม่มีการใช้งานด้วยนะคะ ก็อาจจะมีการพิจารณาในการปิดไปก็เป็นได้เช่นเดียวกัน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จะมาคุยกันนะคะ อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีใหม่ แต่เป็นเทคโนโลยีที่มีการใช้แพร่หลายมากขึ้นก็คือ เอ อาร์ นั่นเองนะคะ ใน ต่างประเทศเนี่ยคุณผู้ฟัง หนังสือพิมพ์ของเขาไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์แจกฟรีตามเมโทรตาม Underground ต่างๆ ตามรถไฟฟ้าเนี่ยแหละนะคะ หรือว่าเป็นหนังสือพิมพ์ที่เป็นหนังสือพิมพ์ที่ต้องซื้ออย่างพวกของ Independent Guardian New York Times พวกนี้เนี่ย มันจะมีอยู่ ส่วนหนึ่งเสี้ยวหนึ่งในในหนังสือพิมพ์ที่เขาจะ เป็นเกมนะคะ ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาจะชอบเล่นเกมแบบ crossword มีทุกที่ถ้าได้เห็นเป็นภาพจากภาพยนตร์นะคะ หรือว่าบางคนมีประสบการณ์เดินทางไปต่างประเทศ จะเห็นว่าคนที่เขาเดินทางด้วยรถไฟเนี่ย เขาจะก้มหน้าก้มตา แล้วก็จะเล่นเกม crossword เนี่ยแหละนะคะ ตอนนี้ crossword มีการอัปเกรดขึ้นมา ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของหนังสือพิมพ์ที่ต่างประเทศเลยก็ว่าได้นะ อย่าง New York Times เนี่ยนะคะ เขาก็มีจุดเด่นของเขาก็คือเกม crossword เนี่ยแหละที่มีอยู่ในหนังสือพิมพ์แล้วก็ให้เล่นนะคะ แต่ล่าสุดอย่างที่บอกว่าเขามีการอัปเกรดเป็น crossword แบบ เอ อาร์ เล่นบนมือถือนะคะ ผ่านเอฟเฟกต์ใน Instagram นั่นเอง โดยวิธีการเล่นของเขาเนี่ยเข้าไปที่ฟีเจอร์กล้องของ Instagram จากนั้นนะคะก็ ไปกดปุ่ม Effect นะคะ แล้วก็ค้นหา Mini Crossword ทีนี้แหละสามารถเล่นเกม Crossword ได้ยาวๆเลย ซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างมีประโยชน์กับสมองเราพอสมควรนะ เป็นเกมที่ฝึกทักษะนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆได้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนเล่นเกมเนี่ย มันจะมองหน้าจออาจจะเป็นกลุ่มคำที่แตกมาเป็นชิ้นๆอยู่ด้านบน แล้วก็จะมีตาราง crossword อยู่ด้านล่างนะคะ เราก็ทำหน้าที่ในการเอาคำมาประกอบกันนะ แล้วก็มาใส่ในตารางให้กลายเป็นคำนี่แหละนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ความคิดสร้างสรรค์อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการสร้างเกมแพลตฟอร์ม Spark เอ อาร์ นั่นเองนะคะ เอ๊ะไม่แน่ใจว่า Facebook เขามีมีให้เล่นด้วยหรือเปล่านะ แต่ว่าเบื้องต้นก็จะมีที่ของ Instagram นั่นเองนะคะ ก็เป็นโหมดของ เอ อาร์ ค่ะ ก็จะได้ความสนุกแล้วก็ได้รับประสบการณ์ของ Augmented Reality กัน อีกหนึ่งด้านนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเกมใน Application Store เนี่ย หลายๆเกมเริ่มที่จะมีการอัปเดตนะคะ มีการพัฒนาเกมในรูปแบบ เอ อาร์ กันมากขึ้น จะเห็นได้จากความสามารถของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ บางตัวก็มีการใส่ความสามารถของ เอ อาร์ เข้าไปด้วย ในอนาคตน่าสนใจว่าจะถูกพัฒนาเอาไปใช้ในแง่ไหนบ้าง ใน ธุรกิจไหนนะคะ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ ใกล้ตัวเราจับต้องได้ง่าย แล้วก็ เราน่าจะคุ้นเคยกันนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่มาในยุคของ ห้าจี พูดถึงเจเนอเรชันของการสื่อสารแล้วเนี่ยคุณผู้ฟัง เรา เข้าสู่ยุคสมัยของการสื่อสารแบบ อินเทอร์เน็ตเนี่ยตั้งแต่ สามจี นะคะ ตอนนั้นก็จะเป็นเน็ตครึ่งหนึ่งโทรครึ่งหนึ่งก็เป็น voice ห้าสิบ นะคะ เป็น Data ห้าสิบ จนมาถึง สี่จี ก็จะเป็น Data มากหน่อย ถ้าตามทฤษฎีแล้วเนี่ย สี่จี คือ Multimedia ซึ่งเป็น Data แบบสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่า พอ Data สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การใช้งานมันเยอะขึ้น ความต้องการเยอะขึ้นเนี่ย มันมีบางอย่างที่ สี่จี มันไม่สามารถจะ support ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันถึงต้องขยับไปที่ ห้าจี พอ ห้าจี เกิดขึ้นแล้วนี่แน่นอนว่า เจเนอเรชันเก่าๆ ก็จะถูก หายไป ทำให้หายไปนะคะ สามจี ก็เหมือนกัน สามจี ซึ่งเป็นเหมือนยุคแรกที่เราใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือนี่แหละ หลายๆประเทศเขามีการประกาศนะคะว่าจะปิดให้บริการ สามจี ยุติการให้บริการ สามจี บางประเทศก็ยุติตั้งแต่ สองจี มาเลยนะคะ ล่าสุดก็มีข่าวจากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะเริ่ม เขาบอกว่าจะเริ่มนะ ปิดให้บริการ สามจี ในสิ้นปีนี้เป็นการประกาศของ Google Fi นะคะ จะเริ่มปิดให้บริการ สามจี ทั่วโลกจะเริ่มต้นที่อเมริกาก่อนสำหรับใครที่ใช้เป็น Google Fi เนี่ยแหละ แล้วก็จะมีการอัปเกรดนะคะ ให้ไปใช้ ใน ตัวของ VoLTE นะคะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูว่าอย่าง Google Fi เนี่ยเขาจะ ได้ไปต่อหรือยังไงสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวคงจะได้เห็นกัน แต่ว่ามันเป็นบริการที่ ไม่มีในบ้านเรานะ เอาจริงๆเราไม่ค่อยได้เห็นข่าวเท่าไหร่นะคะ เอ่อ Google Fi เป็นโปรเจกต์ของทาง Google เขานะคะ ที่รู้สึกว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ให้บริการในบางบางประเทศบางโซนเท่านั้นนะ แต่ว่าในโซนเอเชียเราไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ก็ถือว่าเป็น อะไรที่เดี๋ยวคงจะมาดูกันแหละว่าเป็นยังไงนะคะ ส่วนที่จีนเนี่ยตอนนี้เขามีการพัฒนา ในเมืองชิงเต่า นะคะ จับมือกับ แปด พันธมิตรเขาเปิดตัวเป็นชิงเต่า เอ ไอ International Business Club ที่ลงทุนไปกว่า สามร้อยยี่สิบ ล้านหยวนนะคะ ก็มีการสร้างเหมือนเป็น เป็น เป็นคลับขึ้นมา เป็นคลับเกี่ยวกับ เอ ไอ เนี่ยแหละนะคะ ที่มีพื้นที่เนี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพัน ตารางเมตร แล้วก็มีการลงทุนประมาณ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านบาทเนี่ยแหละ ซึ่งคลับตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นเหมือนตัวแทนการนำเสนอแพลตฟอร์มของ เอ ไอ ในการผสมผสานนิทรรศการนะคะ การนำเสนอ การให้คำปรึกษา แล้วก็การทำธุรกิจร่วมกัน รวมถึงการแสดงโรดโชว์ การทำการประชุม ทุกอย่างที่เป็น Business Club เสนอผ่านด้านของ เอ ไอ โดยเฉพาะนะคะ ก็มี สาม เฟสด้วยกัน ส่วน องค์กรที่จะเข้ามาอยู่ในตัวชิงเต่า เอ ไอ International Business Club เนี่ย มีอยู่ประมาณ สามสิบห้า องค์กรนะคะ ถ้าพูดชื่อที่พูดแล้วร้องอ๋อเลยก็ยังมีแบบหัวเว่ย มีอาลีบาบาพวกนี้นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ความพยายามในการที่จะเดินหน้าด้านเทคโนโลยีของทางประเทศจีนนะคะ เรื่องสุดท้ายเก็บตกกลับมาที่เมืองไทยกันบ้างคุณผู้ฟัง เราเคยได้ยินข่าวว่าที่ต่างประเทศเริ่มมีการนำหุ่นยนต์ ให้บริการนะคะ ตามร้านอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ที่เสิร์ฟอาหารนะคะ แทนพนักงานในช่วงโควิดเนี่ยจะมีหลายที่หลายประเทศมากๆ ที่ไทยเองก็มีเหมือนกันนะคะ ก็เป็นข่าวของร้านสเต็กเชนชื่อดังที่อยู่ในห้างนี่แหละนะคะ เขามีการเปิดตัวหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารอัจฉริยะนะคะ ที่จะทำงานแทน เรียกว่าทำงานช่วยพนักงานดีกว่า ก็คือหน้าที่หลักๆของหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือพาลูกค้าไปที่โต๊ะอาหาร เสิร์ฟอาหารได้หลายครั้งหลายออเดอร์ต่อหนึ่งครั้งนะคะ ต่อหนึ่งการเสิร์ฟก็จะทำให้เสิร์ฟอาหารได้เร็วขึ้น พอลูกค้าทานอาหารเสร็จปุ๊บ หน้าที่ของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือการเก็บจานอาหารไปที่ห้องครัวนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ร้องเพลงส่งเสียงนะ ในบางโต๊ะเนี่ยเขาอาจจะเป็นสมาชิกแล้วก็มาฉลองวันเกิดกันที่ร้านก็ร้องเพลง Happy Birthday ให้เขาได้อีกนะคะ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับมีการหลบสิ่งกีดขวางได้นะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีให้บริการ สาม ตัวด้วยกันนะ อยู่ที่สาขาสยามเซ็นเตอร์นะคะ ถ้าใครที่พอมีเวลาตอนนี้ก็พอเดินได้แล้วล่ะ มีการ Big Cleaning กันเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถไปดูได้เป็นร้านสเต็กชื่อดังที่มีหลายสาขาในประเทศไทยนี่แหละ พูดชื่อไปก็อาจจะรู้จักกันดีนะคะ หุ่นยนต์ตัวนี้เป็นเทคโนโลยี Import มาจากประเทศจีนนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ ริเริ่มทดลองดีกว่านะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ให้บริการนานแค่ไหน อยู่ชั่วคราวหรือตลอดไปก็ไม่ทราบ แต่ว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ ที่เราจะได้สัมผัสกับความสามารถของหุ่นยนต์ แล้วก็ สิ่งที่เราจะต้องปรับตัวนั่นก็คือการมาของเทคโนโลยีที่จะมาทำให้หลายๆตำแหน่งงานของมนุษย์เนี่ยได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านไม่ดีก็ตามนะ หลายๆตำแหน่งที่ เคยถูกพยากรณ์ว่าจะหายไปจะถูกทดแทนด้วยหุ่นยนต์จะถูกทดแทนด้วยเทคโนโลยี ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวกันอีกต่อไปนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เทคโนโลยีที่พัฒนาควบคู่กับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เราอยู่ด้วยกันมาครบหนึ่งปีแล้ว แล้วดูทรงแล้วปีหน้าก็ยังอยู่ด้วยกันต่อไป เราทำอะไรไม่ได้ต้องปรับตัวนะคะ การจะปรับตัวได้เราก็ต้องมีข้อมูลที่มากพอ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลพัฒนาการความคืบหน้าของเทคโนโลยีต่างๆได้ในรายการเปิดโลกสื่อสารทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ก็ขอลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ดำเนินรายการโดยซาร่าพลอยสุวรรณ